เฮ้ยนี่เดฟนี่นายพาใครเข้ามานะฮะเดฟฉันรู้นะว่านายอะพามนุษย์เข้ามาเหรอมนุษย์หรือเปล่าเนี่ย นี่นายอย่ามาพูดแบบนี้นะมนุษย์ที่ไหนเล่าไม่ใช่มนุษย์เอ้าไปไหนแล้วล่ะฉันว่าเธอคนนี้ต้องเป็นมนุษย์แน่เลยอะถ้าเกิดเจ้าของเมืองรู้นายซวยแน่ๆเดฟ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย อย่าบอกนะว่าลูลี่กับเดฟไปเมืองพ่อมดแม่มดจริงๆหรออะไรกันเนี่ยทำไมอยู่ดีสองคนนั้นถึงได้พากันไปอ่ะนี่นิวเป็นไงบ้างอ่ะเธอเจอเดฟเปล่าเจอเดฟไหมแล้วก็เจอลูลี่หรือเปล่าอ่ะนี่ฉันก็ตามหาทั่วเมืองเลยนะไม่เจอเลยอ่ะแล้วฉันก็สื่อสารกับเดฟไม่ได้ด้วยอ่ะเฮ้ยอะไรกันเนี่ยอย่าบอกนะว่าเดฟพาลูลี่ไปที่เมืองเวทมนต์จริงๆเนี่ยนี่คีนายบอกฉันเองไม่ใช่หรอว่าถ้าเกิดพ่อมดแม่มดพามนุษย์ธรรมดาเข้าไปในเมืองอ่ะจะโดนลงโทษใช่ถ้าเกิดฉันอ่ะพามนุษย์ธรรมดาเข้าไปอ่ะพ่อมดน่ะจะเป็นคนที่ถูกลงโทษแต่ฉันก็ไม่เข้าใจนะเพราะว่าเดฟอ่ะก็รู้กฎนี้ดีแล้วทำไมยังทำก็ไม่รู้ดิแล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะก็คงมีทางเดียวอ่ะฉันน่ะต้องเข้าไปตามเดฟแล้วก็ลูลี่ออกมาก่อนที่ทั้งสองคนนั้นน่ะจะถูกลงโทษแล้วฉันจะบอกว่าการลงโทษอ่ะเป็นอะไรที่หนักมาก ฉันเป็นห่วงลูลี่ด้วยแหละเพราะว่าลูลี่ก็เป็นแค่คนธรรมดาไม่สามารถต่อสู้อะไรได้แต่ฉันไม่เข้าใจเลยนะว่าเดฟทำแบบนั้นทำไมอ่ะก็รู้นี่ว่าลูลี่จะตกอยู่ในอันตรายก็ยังจะพาลูลี่ไปอีกเฮ้ยฉันน่ะจะไปช่วยเองส่วนเธอนิวเธออยู่นี่นะเธอไม่ต้องไปหรอกแต่ว่าฉันอยากไปกับนายมากๆเลยนะฉันอยากไปช่วยลูลี่ออกมาไม่นิวฉันไม่ให้เธอเข้าไปหรอกนะเพราะว่าถ้าเกิดเธอเข้าไปอ่ะเธอก็เป็นอันตรายสิแล้วแถมจะถูกลงโทษกันหมดด้วยอ่ะเดี๋ยวฉันน่ะไปตามเดฟเอง
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being.
เฮ้ยนี่เดฟ ทำไมตัวนายซีดอ่ะตอนแรกตัวนายยังแบบว่าไม่ซีดเลยอ่ะทำไมตัวนายซีดขึ้นน่ะอ๋อไม่ต้องตกใจหรอกคือว่าถ้าเกิดฉันน่ะเข้ามาอยู่ในเมืองเวทมนต์น่ะตัวฉันก็จะซีดแบบนี้แหละแต่บางทีนะฉันก็อยากไปอยู่เมืองมนุษย์มากกว่าเพราะว่าผิวของฉันเนี่ยมันจะได้ไม่ซีดแบบนี้ถึงแม้ว่าฉันอยู่ในเมืองนี้ฉันจะดูหล่อก็ตามเถอะอุ้ยแต่ว่าตัวนายซีดจนแบบว่าน่ากลัวเลยนะเดฟฉันน่ะอาจจะเป็นแวมไพร์ก็ได้นะแร่ <laughs> เน่ฉันเป็นพ่อมดนะฉันก็ต้องแบบว่ามีอะไรแบบนี้บ้างเดก็ตัวซีดเป็นธรรมดาแหละแต่พอฉันกลับไปอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยฉันก็ปกตินะอย่าบอกนะว่าเธอรังเกียจฉันเนี่ยที่ฉันตัวซีดอ่ะอ๋อเปล่าเปล่าฉันไม่ได้รังเกียจนายหรอกนะแต่ฉันกำลังตกใจอยู่นะจะบอกว่าในเมืองเวทมนต์น่ะมันสวยมากเลยนะนายดูสิเหมือนกับว่าอยู่ในโลกของนิยายเลยอะนี่นายว่าไหมว่าโลกของนายอะมันสวยอ้าวเดฟนี่นายเปลี่ยนเสื้อแต่เมื่อไหร่เนี่ยก็เปลี่ยนเมื่อกี้นี่แหละ ฉันเป็นพ่อมดนะฉันจะทำอะไรก็ได้นี่นะเดี๋ยวฉันน่ะจะเปลี่ยนสีผมนี่ไงสีผมฉันก็เปลี่ยนได้โอ้โหอะไรกันเนี่ยสมก็เป็นโลกเวทมนต์จริงๆเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ทันตาแถมยังเปลี่ยนสีผมได้ทันใจด้วยเนี่ยนี่ลูลี่เดี๋ยวฉันน่ะจะพาเธอไปท่องโลกเวทมนต์นะไปนี่ฉันถามเธอก่อนนะว่าเธออยากบินได้หรือเปล่าฮะอะไรนะบินงั้นเหรออย่าบอกนะว่าเฮ้ยใครคนนั้นเขาบินไปแล้วอะนายดูสิคนนั้นเขาบินไปแล้วอะมันเป็นไปได้ไงอะเฮ้ยเขาบินไปแล้วอะ อย่าบอกนะว่า นายบินได้งั้นเหรอฉันจะบอกว่าการบินสำหรับพ่อมดแม่มดเป็นอะไรที่ธรรมดามากเวลาพวกเราไปไหนมาไหนกันเราก็ใช้การบินของเรานี่แหละแต่ว่าฉันไม่ใช่พ่อมดแม่มดนะสิฉันจะบินยังไงล่ะ ฉันไม่บินนะนายจะบินก็บินไปเถอะส่วนฉันไม่บินหรอกนะฉันไปแหละฉันเดินเอาเดี๋ยวก่อนลูลี่เดี๋ยวเพิ่งไปอะไรของเธอเนี่ยฉันกลัวตกลงมายังไงซะฉันก็ไม่บินหรอกฉันน่ะยอมเดินดีกว่าไปแหละนายก็ตามฉันมาแล้วกันฉันไปแล้วนะฉันน่ะจะพาเธอขี่หลังฉันแล้วก็บินไปพร้อมกันต่างหากล่ะแต่ว่าดูแล้วลูลี่เนี่ยน่าจะกลัวความสูงงั้นฉันไม่พาเธอบินก็ได้โห อันนี้อะไรอะน้ำพุใหญ่มากๆเลยแล้วก็สวยมากๆด้วยไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะมีโลกเวทมนต์จริงๆเนี่ยฉันเนี่ยไม่อยากเชื่อเลยนะว่ามันจะมีแบบนี้จริงๆเฮ้ยให้ตายเถอะอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นอะไรก็ไม่รู้นี่เดฟนายรู้ไหมว่าน้ำพุนี้มันคืออะไรอะ่ะมันสวยมากเลยนะเดฟแล้วทำไมเหล่าพ่อมดแม่มดถึงมายืนตรงน้ำพุกันเยอะจังเลยล่ะก็เพราะว่าน้ำพุเนี้ยมันเป็นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์เวลาพ่อมดแม่มดมาขอพรอะไรอ่ะก็จะสมปรารถนาอย่างเช่นว่าฉันขอให้ฉันเนี่ยมีแฟนฉันเนี่ยก็จะได้แฟนมาโหจริงเหรอแสดงว่าน้ำพุนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงสิแล้วถ้าเกิดฉันขอให้แม่ของแซนหายป่วยล่ะนี่ฉันได้ยินว่าเธอจะขอให้ใครหายป่วยเหรอฉันน่ะจะขอให้แม่ของแซนหายป่วยฉันน่ะเป็นห่วงแซนมากๆแล้วก็เป็นห่วงแม่ของแซนมากๆฉันไม่ได้เจอแซนมาหลายเดือนแล้วอะ ฉันอยากให้แม่ของแซนหายป่วยสักทีแล้วแซนเป็นใครเหรอ แซนเขาเป็นอะไรกับเธอเหรอแซนน่ะเหรอแซนก็คือแฟนของฉันไงล่ะ ฉันน่ะคิดถึงแซนมากเลยนะเดฟฉันไม่ได้เจอแฟนฉันมาหลายเดือนแล้วอะเอ้ยอะไรกันเนี่ยสรุปแล้วลูลี่มีแฟนอยู่แล้วงั้นเหรอ เฮ้ยทำไมฉันถึงต้องมารักคนมีเจ้าของทุกทีเนี่ยนี่เดฟสรุปว่าฉันน่ะต้องขอพรยังไงเหรอขอปกติได้เลยไหมขอพรน่ะเหรอเธอก็ขอพรปกติได้เลย ไม่ต้องอะไรมากหรอก แล้วนายเป็นอะไรอะทำไมต้องทำน้ำเสียงแบบนั้นด้วยอะนี่ฉันถามนายดีๆนะ นายเป็นอะไรเดฟ ฉันไม่ได้เป็นอะไร เธอก็ขอพรไปดิ เดี๋ยวฉันขอไปดูที่อื่นก่อนนะ เดี๋ยวฉันมา อ้าวเดฟ อะไรเนี่ย เหาะหนีไปซะแล้ว อะไรของนายเนี่ยฮะเดฟ งั้นไม่เป็นไร ฉันมาขอพรคนเดียวก็ได้ อะไรของนายก็ไม่รู้นี่เดฟอ่ะ เอาแหละ ถ้าเกิดน้ำพุนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ฉันนะก็จะขอพรให้ แม่ของแซนหายป่วยด้วยนะ น้ำพุจงช่วยดลบันดาล ให้แม่ของแซนหายป่วยด้วยได้ไหม ได้โปรดเถอะนะน้ำพุฮะสบายใจแล้ว ได้ขอพร ว่าแต่เดฟไปไหนเนี่ยทำไมนายเหาะหนีฉันไปแบบนี้ล่ะ เดฟ เดฟ เอ้ยนายจะปล่อยให้ฉันอยู่ในเมืองเวทมนต์คนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะไม่น่าหาเรื่องเลยเรา ไม่น่าพาลูลี่เข้ามาในเมืองเวทมนต์เลยอะ ทั้งๆที่ฉันก็รู้แก่ใจนะ ว่าฉันเนี่ยจะต้องโดนลงโทษแน่ๆ เอ้ยยังไงดีละเนี่ย แต่ว่าฉันก็รู้สึกว่าฉันชอบลูลี่ แต่ว่าฉันก็ไม่ควรไปแย่งแฟนใครอะ เอ้ยทำไมมันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับฉันทุกทีเลยเนี่ย คนก่อนหน้านั้นก็ได้แต่แอบรัก พอมาคนนี้ฉันก็ต้องมาแอบรักเหรอเนี่ย เดฟ นายอยู่ไหนน่ะ เดฟ นายอยู่นี่เองเหรอ ฮะ เดฟ นี่นายเป็นอะไรอะนายเหาะหนีฉันทำไมอะแล้วทำไมเราถึงไม่ขอน้ำพุด้วยกันล่ะ นายไม่มีอะไรจะขอเหรอ ไม่อะฉันไม่มีอะไรขอทั้งนั้นแหละ แสดงว่านายมีหมดแล้วทุกอย่างสิ นายถึงไม่อยากได้อะไรใช่ไหม ใครว่าล่ะ ฉันน่ะยังขาดอยู่อย่างหนึ่ง ขาดอะไรเดฟ ฉันว่านายก็มีพร้อมทุกอย่างนะ เป็นพ่อมดเนี่ย เอาความจริงนะ แทบไม่ต้องขออะไรเลยอะว่าแต่ใช่สิ แล้วทำไมพ่อมดแม่มดต้องขอพรด้วยล่ะ ทั้งๆก็มีพลังวิเศษอยู่แล้วอะก็เพราะว่าน้ำพุอันเนี้ยมันเป็นการขอเรื่องความรักไงล่ะ อ้าว แล้วฉันขอให้แม่ของแฟนหายป่วย มันก็ไม่ได้ผลนะดิ ก็นายบอกว่ามันเป็นการขอเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นมันก็ต้องขอได้แค่ขอแฟนงั้นเหรอ ขอให้มีแฟนแบบนี้นะเหรอ แล้วทำไมนายไม่บอกฉันแต่แรกล่ะฮะเดฟ ปล่อยให้ฉันไปขอพรอยู่นั่นแหละ ก็ฉันไม่คิดนี่ว่าเธอจะขอพรให้กับแฟนของเธออะฉันว่าเราอย่าพูดเรื่องนี้กันดีกว่านะ นี่ลูลี่ เดี๋ยวฉันน่ะจะพาเธอไปที่อื่น ไป เดี๋ยวฉันน่ะจะพาเธอไปตรงที่หนึ่ง รับรองว่าตรงนั้นน่ะสวยแน่ๆ ไปแล้วตามฉันมาเร็วๆ นี่ฉันคิดผิดคิดถูกเนี่ย ที่มากับนาย เฮ้ย รู้สึกว่าอยากกลับเมืองมนุษย์แล้วดิ นี่เดฟ อันนี้คืออะไรหรอ ทำไมมันดูสวยจังเลยล่ะ เธอลองเข้าไปดูดิ แล้วเธอก็จะรู้ว่ามันสวยกว่าที่เธอคิดนะ ลองเข้าไปเลย นี่ฉันบอกไว้ก่อนนะว่ามันสวยมากๆ อย่าตกใจจนช็อกไปเลยล่ะ ฮะ ตกใจถึงขั้นช็อกเลยเหรอ ตลกแล้วเดฟ งั้นฉันเนี่ยขอเข้าไปดูก่อนนะ อุ้ย แต่ว่ามันสวยมากๆเลยอะเอาแหละ เข้าไปก่อนนะ สวยมาก มันคืออะไรอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ พอเข้ามา มันมืดเฉยเลยอะเฮ้ย อะไรอะเฮ้ย อะไรเนี่ย พอเดินเข้ามาในนี้ มันมืดไปเลยอะแต่มันก็เป็นการมืดที่สวยมากเลยอะนี่เดฟ อ้าว เดฟไปไหนล่ะ เดฟ เอ้า อะไรอะเอ้า เดฟอยู่ไหน เฮ้ย เดฟ นี่นายเหาะแล้วเหรอ แหม พอเหาะได้เอาใหญ่เลยนะ ใช่สิ ฉันเหาะไม่ได้เหมือนนายนี่ แต่ว่าพอนายเหาะขึ้นไป นายดูเท่มากเลยอะบอกแล้วว่าฉันนะเหาะได้ นี่ เธออยากมาฝึกการเหาะกับฉันไหมล่ะ โอ๊ยไม่เอาดีกว่า ฉันกลัวความสูง ฉันก็เลยไม่เหาะไงล่ะ แต่ว่าที่นี่มันคืออะไรหรอ มันสวยมากเลยนะเดฟ นี่นายพาฉันมาตรงไหนอะที่นี่เหรอ เขาเรียกว่า เมืองเรืองแสงอะนี่เธอเห็นไหมพอเธอเข้ามาทุกอย่างในเมืองนี้ ดูเป็นสีเรืองแสงหมดเลย มันสวยมากๆเลยอะเคยดูแต่แฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้โห สวยขนาดนี้เหรอเนี่ย ถ้าเธอชอบเมืองเวทมนต์ แล้วเธอชอบพ่อมดหรือเปล่าล่ะ ก็ชอบสิ พ่อมดน่ะ ดูเท่ ดูหล่อทุกคนเลยอะอย่างคีนะคีก็ดูหล่อ ส่วนนายเดฟ นายก็หล่อนะ แปลกจังทำไมพ่อมดแม่มด หล่อสวยกันทุกคนเลยล่ะ จะว่าไป ฉันก็เริ่มอยากเป็นแม่มดแล้วดิ แต่ไม่เอาดีกว่านะ มันดูแบบว่า ดูอันตรายก็ไม่รู้สิ พอเป็นพ่อมดแม่มด งั้นเหรอ งั้นถ้าเกิดเธอชอบพ่อมดเนี่ย แล้วเธอ เธอชอบฉันหรือเปล่าอะเฮ้ยมันสวยจัง อ้าวไม่ได้ฟังเราเลยอะไอ้เวลาจะเป็นงี้ทุกทีเลยเนี่ยทำไมต้องติดอ่างด้วยนะเนี่ยโถ่เอ้ย เฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่ได้เข้ามาที่เมืองเวทมนต์นานขนาดนี้เลยอ่ะ ก็ดูเปลี่ยนไปมากเลยนะเนี่ย ทำไมต้นไม้ดูเยอะขนาดนี้ล่ะเนี่ย คีนายกลับมาแล้วเหรอ เบลล่า นี่เธอมาดักรอฉันหรือไงเนี่ย พอฉันเข้ามาปุ๊บ เธอก็มาดักเลยหรือไง อะไรของเธอเนี่ยฮะ รู้ได้ไงเนี่ยว่าฉันจะมา รู้สิ ก็เพราะว่าฉันติดตามนายมาตลอดเลยนะ นี่ฉันเป็นห่วงนายมาก ตั้งแต่นายไปอยู่ที่เมืองมนุษย์ แล้วนายไม่ยอมกลับมาเลย แล้วทำไมครั้งนี้ นายถึงยอมกลับมาล่ะ ก็เพราะว่าเดฟไปดิ หาเรื่องอีกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวฉันอะค่อยบอกเธอแล้วกันนะว่าเดฟทำอะไรไว้อะ ไปแล้วนะ เบลล่า ไว้เราอะค่อยคุยกันนะ เดี๋ยวฉันอะไปตามหาเดฟก่อน เดฟอะสร้างเรื่องอีกแล้ว ไปก่อนนะ เบลล่า ฉันไปแหละ ฉันดีใจนะ ที่นายกลับมาคี แล้วนายจะกลับไปที่เมืองมนุษย์อีกหรือเปล่าเนี่ย ลูลี่ นี่เธอเหนื่อยแล้วเหรอ ลูลี่ ถึงมานั่งพักอะก็ใช่นะสิ เหนื่อยมากเลยอะเดฟ ฉันน่ะเดินทั่วเมืองเลยอะมันสวยมาก แต่ว่าฉันก็อยากดู แต่ว่าตอนเนี้ยฉันเดินจนเหนื่อยแล้ว เฮ้ยนี่เดฟ นี่นายพาใครเข้ามานะฮะเดฟ ฉันรู้นะว่านายอะพามนุษย์เข้ามาเหรอ มนุษย์หรือเปล่าเนี่ย นี่นายอย่ามาพูดแบบนี้นะ มนุษย์ที่ไหนเล่า ไม่ใช่มนุษย์ เอ้าไปไหนแล้วล่ะ ฉันว่าเธอคนนี้ต้องเป็นมนุษย์แน่เลยอะถ้าเกิดเจ้าของเมืองรู้ นายซวยแน่ๆเดฟ ฮะ อะไรอะนี่เดฟเมื่อกี้ผู้ชายคนนั้นเป็นพ่อมดใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าเกิดมนุษย์เข้ามาในเมืองจะซวยอย่างนั้นเหรอ นี่อย่าบอกนะว่ามนุษย์เข้ามาไม่ได้อะ คือฉันได้ดิก็นี่ไงเธอเข้ามาได้อยู่เนี่ย เธออย่าไปฟังมันเลย ไอตัวนั้นน่ะ มันไม่ชอบฉัน มันก็เลยพูดโกหกอะเดฟนายบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ว่ายังไง มนุษย์สามารถเข้ามาได้หรือเปล่าเนี่ย เอาละสิ ตอนนี้ลูลี่นะคะเริ่มสงสัยแล้วนะว่า มนุษย์เนี่ยสามารถเข้ามาที่เมืองพ่อมดแม่มด หรือว่าเมืองเวทมนต์แห่งนี้ได้หรือไม่ เพราะว่าเดฟเนี่ยไม่ยอมบอกความจริงกับลูลี่นะคะ ว่าเมืองเวทมนต์เนี่ยห้ามให้มนุษย์เข้ามาเด็ดขาด ไม่งั้นแล้วก็จะถูกลงโทษอย่างสาหัส แล้วเดฟกับลูลี่จะโดนจับได้หรือเปล่านะคะว่าได้พามนุษย์เข้ามาในเมืองเวทมนต์ในตอนหน้าเรามาลุ้นกันต่อดีกว่ากับซีรีส์ที่มีชื่อว่า ความรักของพ่อมดนั่นเองนะคะ และตอนนี้คีก็ได้เข้ามาที่เมืองเวทมนต์แล้ว เพื่อมาตามหาเดฟกับลูลี่ เอาแหละ ในตอนหน้าเรามาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายค่ะ อะไรกันเนี่ย ไปไหนกันเนี่ย เฮ้ย หายไปทั้งคู่เลยอะนี่หาทั่วเมืองกันนะ ฉันว่ายังไงสองคนนั้นเนี่ย ต้องอยู่ในเมืองน้ำพุนี่แหละ ไปไหนกันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยแล้ว นี่ ใครก็ได้บอกฉันทีดิ เห็นเดฟไหมเนี่ย เฮ้ย ฉันว่าต้องอยู่ในนี้แหละ ต้องอยู่ในเมืองนี้ เดฟ นี่นายนี่นะ นายมันชอบหาเรื่องจริงเลยเนี่ย เฮ้ย
Lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?